สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ จะนำทุกท่านมารับฟัง ในหัวข้อเรื่อง แนะบุญใหญ่ อยู่บ้านอย่างไร ให้ได้บุญสูงสุด ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เรื่องบุญกรรม ดวงชะตา เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ การสร้างบุญด้วยการเจริญภาวนา สร้างบุญบารมีสูงสุดและยิ่งใหญ่ หลายท่านอาจจะเข้าใจว่าการทำบุญด้วยวิธีเจริญสมาธิภาวนานั้นทำได้ยาก เพราะว่าไม่มีเวลา พอพูดเรื่องการเจริญสมาธิภาวนา ก็จะนึกถึงการที่เรานั่งหลับตา ท่านผู้ฟังคะ จริงๆแล้ว การเจริญสมาธิภาวนา ไม่จำเป็นต้องหลับตาเสมอไป สมาธินั้นทำได้ทั้งลืมตาและหลับตา ไม่จำเป็นต้องนั่งท่าขัดสมาธิ จะนั่งท่าไหนก็เป็นสมาธิได้ ทำได้ทั้งยืน นอน นั่ง เดิน วิ่ง ก็สามารถทำสมาธิได้ ทำได้ทุกท่าทาง ทุกอิริยาบถ ท่านว่าการทำบุญด้วยการเจริญภาวนา ได้กุศลผลบุญสูงสุด การเจริญสมาธิภาวนามีอยู่สองแบบ แบบที่หนึ่งคือการเจริญสมถภาวนา ก็คือการจดจ่ออารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง เพื่อให้จิตสงบ แบบที่สองคือการเจริญวิปัสสนา คือการพิจารณาไตรลักษณ์ การเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป โดยตามหลักแห่งการสร้างบุญแล้ว การภาวนาเป็นการทำบุญใหญ่ที่สุด ลงทุนน้อยที่สุด ง่ายที่สุด แต่การจะไปให้ถึงบุญสูงสุด ด้วยการเจริญภาวนานั้น กลับเป็นเรื่องยากที่สุดสำหรับคนทั่วไป คนทั่วๆไปจะมองเรื่องการภาวนาเป็นเรื่องที่สูงและไกลตัว เกินกว่าทำความเข้าใจ และเป็นเรื่องของผู้ที่เป็นพระสมณะเท่านั้น อย่างดี ถ้าจะให้ได้ทำก็แค่นั่งสมาธิ กำหนดใจสัก 5 ถึง 10 นาที แล้วก็หยุดเลิกไป การเจริญภาวนานั้นมีอยู่หลายวิธี ที่จะทำให้จิตเกิดเป็นสมาธิ และได้บุญกุศลตามที่ได้ปรารถนาไว้ ซึ่งได้แก่ 1. การสวดมนต์ การสวดมนต์ด้วยบทพระคาถาต่างๆ จะทำให้จิตใจเป็นสมาธิ ไม่ต่างจากการนั่งสมาธิ เพราะว่าขณะที่สวด ทั้งสายตาและจิตของเรา ก็จะมุ่งอยู่กับคำสวดที่อยู่ในมือ การสวดมนต์เป็นการบูชาพระคุณของพระพุทธเจ้าอย่างหนึ่ง โดยการทวนคำสอนของพระองค์ด้วยการสวด ขณะปากสวด ใจก็จะมีสมาธิ และเมื่อสวดเสร็จ ก็จะเกิดความอิ่มเอม ปีติทางใจ เพราะการสวดมนต์นานๆ ต้องใช้ความอดทน อันเป็นสิ่งที่คนทั่วไปทำได้ยาก นอกจากนั้นเรายังได้รับรู้ว่าการใช้ปากสวดมนต์เปล่งวาจาออกมา จะนำไปสู่การปฏิบัติที่สำคัญ ก็คือ เราไม่กล้าที่จะใช้ปากของเราไปก่อกรรมไม่ดีทางวาจาขึ้นมาอีก อย่างเช่น การพูดปด เพราะปากต้องสวดมนต์อยู่บ่อยๆ บทสวดมนต์ที่แนะนำให้สวดเป็นประจำ ก็คือบทบูชาพระพุทธคุณ หรือว่าอิติปิโส พระธรรมคุณ สวากขาโต และพระสังฆคุณ สุปฏิปันโน ผู้ที่ได้สวดเป็นประจำทุกวัน จะได้อานิสงส์ให้ชีวิตอยู่เย็นเป็นสุข คลายความทุกข์ร้อน จิตเป็นสมาธิ นอนหลับฝันดี นอกจากบทสวดหลักนี้ ก็ยังมีบทสวดมนต์มหามงคลอีกมากมาย เช่น บทถวายพรพระ พาหุงมหากา บทคาถาพระชินบัญชร 2. นั่งสมาธิให้ได้อย่างน้อยวันละ 15 นาที อาจให้การเดินจงกรมก็ได้ การนั่งสมาธิเป็นการสร้างบุญใหญ่ง่ายๆ ดังที่พระพุทธองค์กล่าวไว้ว่า ต่อให้รักษาศีล 227 ข้อ ต่อเนื่องยาวนานเป็น 100 ปี ก็สู้การทำจิตใจให้นิ่งเป็นสมาธิ เพียงชั่วไก่กระพือปีก หรือช้างกระดิกหูไม่ได้ การทำสมาธิ ขอให้ใช้หลักอานาปานาสติ ก็คือ การกำหนดลมหายใจเข้าออกให้เป็นสมาธิ บริกรรมขณะหายใจเข้าว่าพุทหายใจออกว่าโธ จนจิตเริ่มนิ่ง แล้วก็ไม่ต้องบริกรรมใดๆอีก ให้รับรู้ขณะที่ลมกระทบที่จมูก ขณะหายใจเข้าออกก็พอ จิตก็จะนิ่งได้เอง ทำไปเรื่อยๆ หากจิตส่ายออกไปข้างนอก ก็ให้กลับมาบริกรรมใหม่ การทำสมาธิด้วยวิธีนี้ จัดเป็นกรรมฐานที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า มีความปลอดภัยสูง เป็นกรรมฐานเย็น ทำแล้วอิ่มเอิบใจ จิตเกิดความปีติได้ง่าย 3. แผ่เมตตาอุทิศบุญไปให้แก่เทพ เทวดา เจ้ากรรมนายเวร และบุคคลที่เกี่ยวข้อง คนทั่วไปอาจไม่ทราบว่าการแผ่เมตตาและอุทิศบุญนี้ เป็นการสร้างบุญอย่างหนึ่ง ตามหลักบุญกิริยาวัตถุ10 ประการข้อหนึ่งที่ว่าเป็นการเปิดโอกาสให้คนอื่นได้มารับบุญ และโมทนาบุญในความดีของเรา การแผ่บุญและส่งบุญไปให้คนอื่นนั้น เป็นการสร้างความดีเสมือนเราจุดเทียนในความมืด แล้วเราก็ต่อเทียนไปให้ผู้อื่น โดยที่บุญของเราก็ยังอยู่ และยังได้ส่องแสงสว่างให้เกิดขึ้นแก่ผู้อื่นด้วย ดังนั้น ภายหลังจากการสวดมนต์ นั่งสมาธิ และแผ่เมตตา ครูบาอาจารย์มักจะกล่าวคำอุทิศบุญไปให้ผู้อื่น 4. ทำการอธิษฐานขอให้ผลบุญได้สำฤทธิ์ผล คำกล่าวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ ถ้าขอแล้วจะได้ ถ้าหาแล้วจะพบ ความหมายว่า การที่เราได้ลงมือทำอะไรไป และเป็นสิ่งที่ดี สมควรที่จะได้รับ หากยังไม่ได้ ก็ควรจะร้องขอเอา สิ่งที่ทุกคนปรารถนาก็คือความสุข ความมั่งมี ซึ่งต้องอาศัยปัจจัยจากแรงบุญและกรรมที่ได้กระทำ การอธิษฐานขอให้ผลบุญได้สำเร็จผลนี้ ก็เป็นไปเพื่อความสำเร็จต่างๆ ดังที่เราปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางโลก ทางธรรม ดังนั้น เมื่อได้ทำบุญด้วยการภาวนา ต้องอธิษฐานประกอบไปด้วย บุญนั้นจึงจะส่งผลได้เร็วยิ่งขึ้น โดยตั้งใจให้แน่วแน่ ปักจิตลงไปในเป้าหมายอย่างแท้จริง เชื่อมั่นในบุญที่ทำโดยไม่ลังเลสงสัย แม้ผลบุญยังไม่สำเร็จ ยังไม่เกิดขึ้นทันที ก็ยังไม่ต้องท้อแท้ เพราะองค์ประกอบ เหตุ และปัจจัยยังไม่สมบูรณ์เพียงพอ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีปัจจัยบุญและกรรมที่ไม่เหมือนกัน คำอธิษฐานโดยทั่วไปที่ควรนำมาใช้ ข้าพเจ้า ตรงนี้ก็ให้เอ่ยชื่อและนามสกุลของตัวเราเอง ขอน้อมอานิสงส์ผลบุญจากบุญที่ได้ทำ ตรงนี้รวมได้หมดทุกอย่างแห่งการสร้างบุญ ไม่ว่าทำบุญมาแบบไหน ได้ทั้งหมด ให้ทาน รักษาศีล และการเจริญภาวนาแล้ว ในวันนี้ ครั้งนี้ขออุทิศบุญให้แก่ ตรงนี้ก็ให้เอ่ยบุคคลที่เกี่ยวข้องกับตัวเราทั้งหมด หรือคนที่ปรารถนาจะอุทิศบุญให้ตามหลักแห่งการอุทิศบุญแผ่เมตตา ขอให้อานิสงส์ผลบุญนี้ จงเป็นพละปัจจัยให้ข้าพเจ้า หรือผู้อื่นโดยกล่าวชื่อนามสกุล ขอให้ปรารถนาสิ่งใดก็ให้ว่าไปตามนั้น โดยสิ่งที่ขอต้องไม่ผิดศีลธรรม เช่น ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่ทำอยู่ ขอให้หายจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วย ขอให้คิดดี พูดดี ทำดีต่อกัน สนับสนุนกันให้พ้นจากภาวะที่เป็นทุกข์อยู่ในปัจจุบัน ให้พ้นจากความทุกข์นั้น นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป การงานสิ่งใดที่ชอบ ก่อไปด้วยธรรม ขอให้ข้าพเจ้าประสบความสำเร็จตามความปรารถนา ทั้งทางโลกและทางธรรม นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตราบจนกว่าจะเข้าสู่พระนิพพานเทอญ 5. หมั่นพิจารณาสิ่งทั้งหลายว่า ทุกอย่างเป็นไปตามสภาวะธรรม และความเป็นจริง การสร้างบุญด้วยการเจริญปัญญาที่ได้บุญและอานิสงส์ข้อนี้เอง ที่พระพุทธองค์ตรัสเอาไว้ว่า ผู้ใดที่มีปัญญา พิจารณาจนจิตเห็นความจริงว่า ร่างกายนี้เป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา แม้จะเป็นเพียงชั่วเวลาสั้นๆ แค่ช้างกระดิกหู ย่อมดีเสียกว่า ผู้ที่มีอายุยืนยาว100 ปี แต่ไม่มีปัญญา ได้เห็นความจริงดังกล่าว ทำให้เสียเวลาไปชาติหนึ่ง หรือเป็นโคสะบุรุษ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ การเจริญปัญญาอย่างง่ายๆ ประจำวัน ควรจะทำให้บ่อยๆ ทำให้มากๆ จนจิตเป็นอารมณ์แนบแน่น ไม่ว่าจะยืน จะนั่ง จะนอน ก็คิดใคร่ครวญถึงความเป็นจริง4ประการ ดังต่อไปนี้ 1. การใคร่ครวญถึงความตายเป็นอารมณ์ โดยเป็นการเตือนสติ ให้เราตื่นได้ภาคเพียรทำความดี ก่อนที่ความตายจะมาถึง เพราะการคิดถึงความตายอยู่เสมอนั้น จะทำให้เราเป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิต เมื่อได้คิดแล้ว ย่อมเร่งกระทำความดี และบุญกุศล เกรงกลัวต่อบาปกรรมที่จะติดตัวไปถึงชาติหน้า หากมัวหลงไหลในลาภยศ สรรเสริญ สมบัติทั้งหลาย เมื่อตายไปแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่หลงมัวเมาอยู่ ก็สูญไปหมด ไม่ได้ติดตัวไปกับตนเองเลย 2. การใคร่ครวญถึงสิ่งที่ไม่สวยงามเป็นอารมณ์ เป็นการพิจารณาว่า ร่างกายของคนอื่นที่ว่าสวยงามทั้งหลาย ที่เป็นบ่อเกิดแห่งความใคร่และตัณหานั้น ที่จริงแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน ทุกคนต้องแก่ เหี่ยว หรือมีความเปลี่ยนแปลงไปตามเวลา จนเมื่อตายแล้ว ร่างกายก็ต้องเปลี่ยนสภาพเป็นเน่าเปื่อย ทุกอย่างเป็นของเน่า สะอิดสะเอียน หาความสวยงามใดๆไม่ได้เลย ซึ่งหาความเป็นตัวตนของตนเองไม่ได้เลย ในที่สุดสังขารของเราก็จะต้องเป็นเช่นนี้เหมือนกัน 3. ใคร่ครวญถึงว่าร่างกายของเราเป็นแหล่งรวมสิ่งสกปรก การพิจารณาในข้อนี้ก็เพื่อให้เห็นว่า แท้จริงแล้วร่างกายของเราก็เป็นที่รวมซากศพ และของเน่าเหม็น ที่เราได้รับประทานเข้าไป และต้องขับถ่ายออกมาจากทวารทั้งหลายเป็นสารพัดขี้ เช่นเมื่อมีการขับถ่ายออกมาทางหู ก็เรียกว่าขี้หู ออกมาทางตา ก็เรียกว่าขี้ตา ออกมาจากผิวหนัง ก็เรียกว่าขี้ไคล เป็นต้น เมื่อได้พิจารณาความจริงข้อนี้ จะเห็นความสกปรกในร่างกาย เป็นสิ่งที่เป็นจริง และไม่อาจเลี่ยงได้ เมื่อรับรู้แล้ว จิตก็จะมีกำลัง และเกิดความเบื่อหน่ายในการยึดติดร่างกายทั้งของตัวเองและของผู้อื่น 4. การใคร่ครวญถึงว่าทุกสิ่งนั้นประกอบด้วยธาตุที่มาประชุมรวมกันอยู่ ข้อนี้เป็นการพิจารณาถึงความเป็นจริงให้ถึงที่สุดว่า ไม่ว่าร่างกายของเราของผู้อื่น และทุกสิ่งทุกอย่างที่ประกอบขึ้นมา เป็นแต่เพียงธาตุที่มาประชุมรวมกันชั่วคราวเท่านั้น สิ่งเหล่านั้นไม่สามารถทนรวมกันอยู่ได้นาน นานไปก็เก่า นานไปก็แก่ แล้วก็ต้องมีอันแตกสลายไป แล้วกลับคืนสู่ความเป็นวัตถุธาตุอีกครั้ง ดังเช่นร่างกายเรา กระดูกก็คือดิน เลือดก็คือน้ำ ลมภายในของร่างกายก็คือธาตุลม และความร้อนรวมไปถึงอารมณ์ในร่างกายต่างๆ ก็คือธาตุไฟ เมื่อแตกสลายไป ก็กลายเป็นดิน น้ำ ลม ไฟ อย่างเดิม การฝึกเจริญภาวนาด้วยการคิดใคร่ครวญหาเหตุผลทั้งสี่แบบนี้ เป็นข้อที่ทำได้ยากที่สุด เพราะในโลกของมนุษย์เรายังมีสิ่งปรุงแต่งเจือปนให้กับจิตใจด้วยวัตถุมากมาย แต่หากใครทำได้ จิตก็จะค่อยๆหลุดพ้นไป อันเป็นทางสู่นิพพานในที่สุด การสะสมสร้างบุญในทุกวิธีที่กล่าวมานี้ เป็นเรื่องที่ต้องใช้หลักการปฏิบัติเพิ่มเข้ามาอีก3ประการ นั่นก็คือ 1. มีความสม่ำเสมอ การทำบุญนั้นเป็นเรื่องที่ทำได้ยากกว่าทำบาป แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เหลือวิสัยจนไม่สามารถทำได้ เปรียบเสมือนงานประจำ ก็คืองานนั้นเราต้องทำอยู่ประจำทุกเมื่อ เชื่อว่าวันหนึ่งก็จะเกิดความชำนาญ บุญก็เช่นเดียวกัน ต้องมีความสม่ำเสมอในการสร้างบุญ บุญนั้นก็จะได้พอกพูนขึ้นมาเรื่อยๆ และเวลานำไปใช้ก็จะมีความชำนาญในการใช้ ไม่ให้เสียไปโดยเปล่าประโยชน์ 2. มีความมากพอในบุญ นอกจากมีความสม่ำเสมอแล้ว การทำบุญก็ต้องมีความมากพอที่จะนำบุญนั้นไปใช้ เปรียบเทียบเหมือนเราตักน้ำใส่ตุ่มหน้าบ้าน เราต้องตื่นมาแต่เช้า และทำเป็นประจำสม่ำเสมอ แต่ถ้าเราตักน้ำใส่เป็นประจำ เพียงแค่วันละขัน มันก็ยังน้อยเกินไป ไม่พอจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ ถ้าจะให้มากพอให้มันเต็มตุ่ม ในแต่ละวันก็ต้องตักน้ำวันละหลายๆถัง เพื่อให้เพียงพอจะนำไปใช้ได้ 3. มีความนานพอ บุญต้องใช้การสะสมมันไปเรื่อยๆ เหมือนกับความสำเร็จในด้านอื่นๆ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ กฎแห่งความสำเร็จก็ขึ้นอยู่กับข้อ3นี้ทั้งนั้น ทุกความสำเร็จจะต้องใช้เวลาสะสมในตัวของมันเอง เมื่อสร้างบุญได้สม่ำเสมอ มากพอและนานพอ ก็จะทำให้บรรลุธรรมถึงขั้นสูงสุด อันก็คือพระนิพพานได้ การบรรลุพระนิพพานได้ เป็นเหตุให้บุคคล สิ้นเวรสิ้นกรรม สิ้นบาป สิ้นบุญ หมดแล้วทุกอย่างในโลก เหมือนดังที่พระพุทธเจ้าของเรา ได้บำเพ็ญเพียรสร้างบุญมากกว่า500ชาติ และใน10ชาติสุดท้าย ก็ได้บำเพ็ญสร้างมหาทศบารมี จนในชาติสุดท้าย พระองค์ก็ตรัสรู้สิ้นเวรกรรมในโลก และหลุดพ้นไปในที่สุด การทำจิตใจของตนให้บริสุทธิ์ ด้วยการนั่งสมาธิ การไหว้พระสวดมนต์ การน้อมพิจารณาความจริงของชีวิต เพื่อให้สภาพจิตใจมีความสะอาด สว่าง สงบ อยู่เหนือความโกรธ ความโลภ ความหลง และการเชื่อในบาปบุญคุณโทษ การมีสติปัญญาที่บริสุทธิ์ ปราศจากความคติลำเอียง มองโลกตามความเป็นจริง นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ